อวัยวะใดเกือบเสียว อวัยวะอะไรวะ ปาก เพราะมันใกล้คาง จังหวัดอะไรเด็กเยอะที่สุด
จังหวัดอะไร
จังหวัดนครปฐมรองเท้าอะไรหายากที่สุด รองเท้าอาดิดาสมีลายเซ็นเมสซี่ผิด อืม แล้วมันรองเท้าอะไรวะ รองเท้าหายไงไอ้สัตว์
อยากได้แฟนเป็นคนบ้านๆค่ะ
แสดงว่าผมก็มีโอกาสใช่ไหม
บ้านรวยค่ะ บ้านรวยค่ะ
ตอนนี้มีอะไรที่เป็นกระแสบ้างไฟฟ้าไง วันก่อนครับทำไมล่ะครับ น้องเมียผมมาค้างที่บ้าน สวยเอ็กซ์สุดๆ โคตรยั่วผมเลยครับคุณ และไงต่อ เธอให้ผมหยิบกระเป๋าตังค์ให้ ผมก็ถือวิสาสะเปิดดู เห็นแล้วน้ำตาไหลเลยผม เธอใส่รูปแฟนไว้ข้างในใช่ไหมเปล่าบัตรประชาชนมันเขียนว่านายเกรียงไกรใจรัก อิฐอะไรเธอมาจากกระดาษ มันคืออิฐอะไรวะโทนี่ It's a book ดาราคนไหนชอบปูพรม ดาราคนไหนวะ เคนปูพรม เบื่อแล้วเพลงที่มีงู ขอเป็นเพลงที่มียูแทนได้ไหม ลุกอะไรหยาบคายที่สุด ลุกอะไรวะ ลุกสิสัตว์กูจะนั่ง โดดตึกหนึ่งร้อยชั้นยังไงไม่ให้ตาย โดดยังไงวะ โดดจากชั้นหนึ่ง ดาราคนไหนชอบมาตอนดึก ดาราคนไหนวะ ไม่ยามวิการ ถ้าเหงาให้ก้มมองพุงนะ
ทำไมล่ะ
จะได้รู้ว่ายังมีฉัน ถ้าร้อนให้ใส่เสื้อสีเหลือง ทำไมต้องใส่สีเหลือง ก็ใส่แล้วเย็นโลด เย็นโลดพ่อมึงดิเขามีแต่ yellow เย็นนี้มาเที่ยวบ้านผมไหม
คุณจะทำอะไรฉันหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวหรอกไว้ใจผมได้
งั้นกูไม่ไปละเสียเวลา
คุณเคยดูหนังเรื่องสระน้ำแห่งความตายไหม มันเป็นหนังเรื่องอะไรวะ เอ้า ก็เดดพูลไง เมื่อวานเป็นประจำเดือนเด็กเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วหายเลยอะ
ทำไมแกหายเร็วจังก็ฉันเจอแชมพูเคียร์เมนน่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราหลงอยู่ในอำนาจจะเกิดอะไรขึ้นโทนี่ มันก็ไม่ถึงอุบลเนี่ย เจ้าบอกชื่อจังหวัดประเทศไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม โอ้โห สบายมาก เผื่อชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะได้เข้าใจ นายบอกชื่อจังหวัดมาเลย ฉันจะตอบเป็นภาษาอังกฤษ กำแพงเพชร ไดมอนด์วอลชลบุรี แคชทาวน์อำนาจเจริญ พาวเวอร์โกอัพ ตาก ไดรอิงนครราชสีมา ซิตี้ไลออนคลับ กรุงเทพ ซิตี้ออฟก็อดเล่าเรื่องของคุณมาณหอพักอาคารห้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในคืนวันนั้น เด็กที่หอกลับบ้านกันหมด มีเด็กคนหนึ่งไม่หลับ เธอเป็นโรคประสาท เครียดเรื่องการเรียนจนคลุ้มคลั่ง และเธอก็ฆ่าตัวตายด้วยการกรีดข้อมือ สภาพศพของเธอคือนอนอืดโกนหัวออกหมด นิ้วมือซ้ายถูกตัดกองอยู่แถวนั้น ทางมอสั่งปิดหอ ปิดเรื่องราวทุกอย่าง และนิมนต์พระมาสวดหลายครั้ง แต่ก็ยังมีเรื่องเสียงกรีดร้องทุกค่ำคืนที่ไม่รู้จะปิดยังไง หลายปีผ่านไปหอได้กลับมาเปิดอีกครั้ง ยังมีข่าวลือเรื่องผีในหอ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งคืนหนึ่งที่เด็กหอกลับบ้านกันหมด เวลาประมาณตีสามบรรยากาศเงียบสงบมีนักศึกษาคนหนึ่งไม่กลับบ้าน และกำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องที่เคยเกิดเหตุกับการฆ่าตัวตาย มันเป็นคืนที่เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงตะกุกตะกากที่น่ารำคาญ ชายที่อยู่ในห้องเริ่มหาที่มาของเสียง เสียงนั้นมันดังขึ้นเรื่อยๆ จากโต๊ะของเขา คล้ายกับมีอะไรบางอย่าง พยายามดันออกมาจากในลิ้นชักที่ล็อกอยู่ มันเริ่มดันแรงขึ้น เขาได้แต่นั่งมองลิ้นชักที่สะเทือนตามแรงดันด้วยความกลัว จนในที่สุดมันก็เปิดออก มือที่ไม่มีนิ้ว เกาะอยู่ที่ขอบลิ้นชัก แล้วหัวที่ไม่มีผม ร่างที่อืดและบวมก็โผล่ขึ้นมา มันพูดว่า โนบิตะ นายร็อกลิ้นชักทำไม
とっても大好きドラえもん。